ฮัลโหล วันนี้เราจะไปอะไรนะ ดงอีมู
ดงอีโม่
ใช่ มอไซค์2คันเหมือนเดิมนะคะทุกคน ต้องมาลุ้นกันว่าจะเจออะไรอีกไหมวันนี้
วันนี้เราจะไปย่างบาร์บีคิว
ใช่บาร์บีคิวด้วย เราทำประมาณ500ไม้ไปรอดูนะ พร้อมแล้ว บาร์บีคิว500ไม้อยู่ในนี้ทุกคน ในโชว์ดิพี่
กล่องก็ใส่ไม่พอแถมใส่ถุงมาพร้อม
เอ้ย พร้อมแล้ว let's go ไป
I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever wanted.
ขนมมั่ง อะไรดีอะ
มึงพูดทำไมวะ ไม่แล้วนะวันนี้
ว่าจะไม่แล้วนะ ว้าวเสีย <laughs> เลือกเลยเลือกเลยเสียควักตังค์แล้ว
เอาน้ำปลาไปเลย อ๋อ
เอาดิ เดี๋ยวนะ เราจะเอาขนมนะคะ เพราะว่าเสียจะเลี้ยง ได้แล้วหนึ่ง แล้วก็อะไรอีกอะ เล่ ว้าว น่ากิน เอาอะไรอีกไหม
ใส่รวมกันหรือแยกคะ
เอาถั่วด้วย เอาเยอะๆเอาเยอะๆ
เท่าไหร่
เดี๋ยวนะคิดรวมกันเลยเหรอ
<laughs> อยากกินอ่ะ
เป็น300นะคะ
<laughs> ไป ว้าวเลี้ยวซ้าย
ครับไปเรื่อยๆ
ออกฝั่งไหนอะ ดงอีมูขึ้นไปขี่ชมวิว ไป2 กิโล ว้าว
ถามเขาเลย
ว่า
ลงอีโม่ไปทางคุณทางพี่
ดงอีมูไปฝั่งไหนคะ ดงอีมูค่ะ ไปฝั่งนี้ดีกว่านะคะ
เป็นคอนกรีต
โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ไปเรียกเพื่อนมาไป โทร จริงๆมันมี2 ทางอ่ะ โทรเลยเข้าไปไกลแล้ว เดี๋ยวโทรตามเพื่อนก่อน เราต้องไปทางคอนกรีตตรงนั้นนะคะทุกคนบนภูสูงๆตรงนั้น แต่ตอนนี้เพื่อนเราไปไหนแล้ว <laughs> โอ้ยวิวสวยมาก โอ้โห ว้าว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  ว้าว เลิศอุ้ยขอชมสวน แก้วมังกรระหว่างรอเพื่อนมาแล้วกันนะ ไป เดี๋ยวพาไป ไปแล้ว พี่ฟองไปตามเพื่อนแล้วนะคะตอนนี้ก็ทิ้งเราไว้ที่สวน แก้วมังกร โย่คนเดียวโอ้ย แต่ว่าตอนนี้คือสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดก็คือ นี่ ต้องเก็บออกอ่ะ มันทิ่มอ่ะแต่ว่าตอนนี้ขอเก็บออกก่อนนะ ขอไปที่โล่งๆหน่อย ที่โล่งๆหน่อยแล้วกัน เฮ้ย โอ้มีรถมาด้วย เขาจะงงไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเก็บก่อน โอ้ยต้องเก็บแบบทีละชิ้นอ่ะ อือหือ เจ็บมากเลยอ่ะมันทิ่มขา มาแล้วมาเหรอ เจอไหม เดี๋ยวมันมีน้ำอ่ะไม่ได้ดูเลยทุกคนนี่ขอดูตรงนี้ได้ไหมคะโอ้ยสวยมากเลยแก้วมังกรไม่มีลูก ขอเก็บอันนี้กันมันเป็นหนามที่ ไป ไป เบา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  เบาเบาเบา โอ้มันชันอยู่นะเนี่ยดูดิ ตรงนั้นน่ะ ถ้าขึ้นไม่ไหวให้ลงเดิน มีต่อ นี่นะคะ ทีมงานของเรา <laughs> ว้าว
นัดเลื่อนนัดเลื่อน
สูงขึ้นมาอีก ว้าว ว้าวสูงมาก โอ้ โหสูงมาก ได้แล้วได้แล้วได้โอ้โห สูงมาก เออธรรมดาที่ไหนล่ะ
ว่าได้เขียนแล้ว
โอ้โห เออ ดงอีมู พระจันทร์ขึ้นแล้ว โห เป็นภูเขาที่ ล้อมรอบตัวเรา 360 องศามาก เหมือนแบบถนนลอยฟ้าเลยอ่ะ สวย อ๋อ บาร์บีคิวเราใกล้จะได้กินแล้ว
ยังมาทันย่าง
เอายังไม่ย่างเหรอ
อุปกรณ์อยู่
โอ้ สวยมากค่ะทุกคน
เอาขึ้นสด
ว้าว พระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะ แต่ไม่มืดเลย บาร์บีคิวมาแล้ว
สี่ไม้ครับวันนี้
<laughs>
สี่ไม้พอ
มึงสร้างเตียนมาเลยสร้างเตียนรีวิวนี่เราถ้าได้
ขับมาตั้งไกลกินสี่ไม้แล้วกลับ
ว้าวบาร์บีคิว900ไม้ของเรามาถึงแล้วดงอีมู
บาร์บีคิวหรือผัก ย่างผักเนี่ย
โอ้ยแต่เหลือต้นมะเขือเทศเด้
ไปซื้อมาร้านไหนนี่
<laughs>
ร้านกูนี่แหละ
มันหยาบไหมนี่ มันหยาบไหม
ไม่แล้ว โอ้ย หวานตัว
บรรยากาศแบบดีมากอ่ะ ตอนนี้เวลา6 โมงนะคะทุกคน ก็พระอาทิตย์ตกแล้ว แต่มาดูกันว่ากี่องศา ตอนนี้ จ้าดาภูเรือยังไม่ขึ้นนะคะ เน็ตกำลังดีเลยอยู่
เออว่ะมันคือหมุนว่ะ
<laughs> โอ้20 องศา
น้องสบายไหมอุ้ยล้นล้นล้นลุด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 
เราจะรีโนเวทนะคะตอนนี้
โอ้ย จัดมาดิ
ล้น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  ล้น
ตอนนี้ทำอะไรคะพี่ ผลิตอะไรคะ
ไม่รู้คือกัน
กูบอกว่าให้เอาใบมันแล้วก็พับแล้วจีฉีก
มันอ่อน
<laughs>
เอามึงทำให้กูดูที่ อยากเก็บอันนี้เท่
อืม
มึงเอาใบมากูทำให้ดู
ๆอ๋อ ให้มันดู
ใบแบบ อันนี้
นั่นมาถึงกับใบแล้ว
มีแต่ฝุ่นว่ะ
<laughs>
อ่างแล้ว บอกว่าไม่ต้องทำซะมันเป็นฝุ่นทำนี่ใช่ไหม
อุ้ยหอมว่ะ หอมมาก
ไปเรื่อนไหนใหม่
โอ้โหจานเรา สุดยอด
เนี่ยมันเตรียมมา
โอ้โห แต่ตอนเราไม้ไม่มีอะไรเลยนอกจากบาร์บีคิว100 ไม้
ทำไงวะ
อุ้ยน่ากินอ่ะพี่ขอถ่ายในกระบอกไม้ไผ่ได้ไหมอ่ะ1 2 3อ่ะลอง test ที่ใคร test ก่อนฮะ ใคร test ไม้แรก โอ้ ไม้แรกที่ดงอีมูนะคะ เป็นไงฮะพี่ เป็นไงฮะ
เนี่ยยัง
เนี่ย
หาแพะ
เอาชิม
ไอ้โดนซ้ำ
ลอง
อร่อยมาก
แบบว่า
เนี่ยยังครับด้วยหยาบครับ
เป็นไงฮะพี่
ใครมักก็แม่งอร่อยที่ผาย
<laughs> ว้า
มันเป็นกับน้ำจิ้มหรือเปล่า
ว น้ำจิ้ม
มันเป็นกับซอส
<laughs> น้ำจิ้มมันอร่อย นะโอ้โหอันนี้เคลือบช็อกโกแลตนะคะไม้นี้ <laughs> กลิ่นหอมมากอ่ะ
อืม
ด้วยการกลาง
สุดยอด
เอาก็ไม่เอา
อร่อยมาก
พริกเผ็ดมาก
ฝุ่น โจโจ
อร่อยมาก
ใช่อร่อยมาก
เสียบอีหลี
สงสารหมาทำให้กินยังไงปะ
เดี๋ยว
ให้น้องหน่อย
ก็กินผักกินหมูมันแล้วเนาะก็ให้มันกินผักว่ะ
<laughs> เหลืออยู่
พูดเออนั่นล่ะ อุ้ยมันกินหมดเลยว่ะพัก
สงสาร คือมันเขาหิวไงเอ้
อุ้ย
ตัวมือกูซะ
ยสวบมือ
อุ้ยมันจะปักปากมัน
เดี๋ยว
อ๋อ
เอ้ย
แม่มึง
เห็นบ่ใหม่
<laughs> เอ้า
ให้กินแล้วไป
<laughs> น่าสงสารดิ
อุ้ยบอกอันนั้นได้กิน
ไม่ใช่อะไรพี่ไม่มีข้าว
เนี่ยนี่ติ๊กขี้เท่าเนี่ย
เนี่ยอร่อย
<laughs> เอาราดน้ำจิ้มราดน้ำจิ้ม
อืม
ว้าว
นี่นะ
น่ารับประทานมาก
มันต้องเอาอันที่ซุกแล้ว มันจังไม่ไหม้
ก็กูบอกว่าอันนี้ ตีกันแล้ว
เออ ยังไม่สุกยังไม่สุก <laughs>
หิวเลยเตะ
โอ้โห
อืม
เสียบลาย
เสือเรานะคะเสือ ตอนแรกก็เป็นเสือตอนนี้เป็นเสือแล้ว <laughs> น่ากินมาก
จังไรไม่ฮักแกะลงเลยไปเนี่ย
ไม่
อะไร
มันสุกไปใจเย็นๆมันแดงอยู่
กินสับปะรดกัน
<laughs> ก็ไม่ได้หิวนะ
งานบวชแบ่งมาอยู่
โอ้โห ราดซอสได้น่ากินมาก
กูบอกแล้วทำอย่างนี้
มาอยู่บ่งานบวชแบ่ง
เชื่อกู เด็กมันลั่นนะ มันหลื่นความ
มันไม่มี ยางเสยๆ
ฮะ
มันลื่นความ เอา
บาร์บีคิวเราเหลือไม้สุดท้ายแล้วค่
ทาอีกได้ไหม
บ่เคยกิน
ะ
ทาอีกได้ไหม
บาร์บีคิวแบบแซ่บแบบนี้ใช่
โอ้
อีหลีเด้
ยวิวมันได้ไง อ่ะ
นี่จะล่อหมาบาร์บีคิวหมด เดี๋ยวเอาขาโอ่งขาเดียวพอ
อีกบักนึงเลย
จับข้อไหม
มาแล้ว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 อ่ะกิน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 
ยีพักกัดกันทีนี้
อย่า
คนนุ่มจะครบ
นี่ไงของหนูอยู่นี่
กูมองไม่เห็นปิดไฟที่
อิ่มอร่อย
คุบคอมันเถอะ
คำพาคือเลย เอาขวานมากขวานมาก
<laughs> เอาควันมา
เอา ตัวเด้ขาใหญ่กว่ากันส่องไปดู
คนก็กินหมาก็กิน
รอบหน้ากูต้องห่อของไม่ต้องกินด้วย
พอของแม่มากินน้ำ
ให้มากินเลยมันหยาบนะ
<laughs>
ใช่นะ
เหนียวเหรอ
ไม่มันโ
ไอ้เหี้ย
ไหนมาซิมเบิ้ง
ดนล้ม
ก็ลาสิหยาบ
อือหือ
อร่อย <laughs> เอากินซะลูก
อร่อยอ่ะ เฮ้ยยังไง
โห
หนาวมากทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา 6:45 น.หนาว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  น้องๆอร่อย บรรยากาศดีมาก อยากให้เห็นด้วยตามากเลยอ่ะ แบบมันเป็นหมอก ฟิลเดินง่ายมาก
ไม่
ว้าวไปใต้เขียดเตี่ย
ไหนเต้นนั่นดิ
ได้ยินดีหว่า
รถมาค่ะ รถมาทุกคน
หนึ่งตัว
ว้าว อ้าน้องหมา วิธีดับไฟอาจารย์คง
มารอบหน้าจอไปเลยเนาทานเนา
เศร้าเศร้าเศร้า
เศร้าเศร้าเศร้า ฮะ
บ่ดับด้วยนี่
ยังมาดับติเอาอีก โอ้โห นึกว่าฝนเทียม กลับกันดีกว่าทุกคน วันนี้ก็สนุกมากๆ หนาวด้วย อิ่มด้วย
กินไหมนี่
เดี๋ยววันหลังจะมาแคมปิ้งนะคะ ดงอีมู อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย วู้ เอา <laughs> รถหนาวเหรอ
หนาว
เขาอ๋อรถ กลับบ้านกันเอายังไง จะได้ <laughs> ยังไง มันได้ไหม เออ กลับบ้านดีกว่า เออ